สวัสดีครับผมก็มาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ มาต่อกันนะครับผมฝากระโปรงเชฟโรเลตสีแดง ตอนนี้นะครับก็ พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ทำการขัดปรับ สีรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ งานออกมาแบบนี้นะครับผม ตรงส่วนข้างล่างที่ผมบอกตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ เราจะพ่นแค่บางๆ เพื่อให้มันเป็น primer เป็นบล็อกผิวบางๆเท่านั้นนะครับ ส่วนบริเวณเนี้ยเราจะพ่นหนาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ส่วนที่เสียหายก็คือมันมีสีโป๊ด้วยนะครับ เราก็เลยต้องบล็อกหนา หลังจากนั้นเราขัดปรับผิวเรียบร้อยนะครับ ขัดปรับผิวอย่างนี้เลย อันนี้ผมจบด้วยเบอร์ 800 นะครับ เบอร์เดียวนะครับ ถ้าเราพ่นผิวเนียนแล้วก็จบด้วยเบอร์ 800 เบอร์เดียวนะครับ เบอร์ 600 หรือเบอร์ 800 ก็ได้นะครับ อันนี้คือฝานี้พร้อมที่จะพ่นสีได้แล้วนะครับ สีก็ได้แล้ว สีก็เทียบเสร็จแล้วนะครับ เป๊ะเลยเหมือนผิวของผิวสีของโรงงานนะครับ จะออก แดงๆส้มๆ ฝาที่ลูกค้าทำมาก่อนหน้านะครับ มันจะออกแดงช้ำๆดำๆลูกค้าบอกว่าสีมันไม่เหมือน สีเดิมก็เลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแผ่นเทียบนะครับ ว่ามันเหมือนแค่ไหนไปดูครับ นะครับ แผ่นเทียบคือแผ่นนี้นะครับ เราเทียบกับประตูนะครับ เพราะว่าประตูเนี่ยไม่ได้ทำสีมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ทำคือประตูเนี่ยของมันยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ อันนี้หน้าข้าง อันนี้หน้าตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเทียบกับแก้มที่เขาเคยทำมาเนี่ย หน้าข้างเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวแก้มเนี่ยมันจะออกแดง ไปทางโทนแดงที่มันไม่ออกส้ม นะครับ มันจะดูคล้ำๆหน่อย มันจะออกทางแดง แต่ว่าของเชฟเนี่ยมันแดงนะครับ แดงแต่มันจะออกแบบยังไงอะจางๆส้มๆ มันก็เลยเทียบเท่ากับ ตัว standard ของเขา ซึ่งลูกค้าก็อยากได้แบบนี้ แต่ว่าตัวแก้มเนี่ยมันเป็นแดงอย่างเงี้ย นะครับ มันเป็นแดงดูผ่านกล้องอาจจะไม่เห็นนะอ่ะดูมุมนี้ก็ได้อ่ะ แก้มเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะดูดำๆคล้ำๆกว่านะครับ มันจะดูดำๆคล้ำๆกว่า แล้วก็อ่ะ ดูตัวแผ่นของเรานะครับ เนี่ยครับมันจะออกส้มๆ ก็คือมันจะเทียบเป๊ะกับ ตรงประตูนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น แก้มเนี่ยมันต้องไม่เหมือนกับฝากระโปรงแน่ๆเลยนะครับ เพราะฝากระโปรงเราเทียบกับประตูให้มันได้สีเทียบกับโรงงาน เดี๋ยวต้องรอคุยกับลูกค้าอีกแล้วมั้งว่า จะเพิ่มเติมในส่วนแก้มไปด้วยไหม ถ้าอยากแบบว่าอยากได้สีที่มันเข้ากับประตูอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะพ่นฝากระโปรงไปก่อนแหละเนาะสีก็ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการพ่นนะครับ อ่ะให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ อันนี้ฟุกได้นะครับ ฟุกได้ คือผมผสมสีไม่เป็นหรอกครับ อาศัยฟุกเอา เนี่ยครับ โอเค ติดตามชมผลงานต่อไปครับ